มีอาการใดๆบ้างนะคะ ที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมีเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่า
เรียนรู้เรื่องสุขภาพกับคุณหมอเฉพาะทางทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลค่ะ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับความรู้ในการดูแลสุขภาพค่ะ ท่านสามารถติดตามช่องหมอไตให้คำตอบ ให้คำตอบในเรื่องของไต และยังให้คำตอบในเรื่องของสุขภาพ โดยจะมีการสัมภาษณ์คุณหมอเฉพาะทางเป็นประจำใน channel นี้นะคะ ท่านใดสนใจอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามช่อง อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลามีวิดีโออัปโหลดจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะ ท่านใดต้องการติดต่อเพื่อเป็นสปอนเซอร์ช่อง หรือต้องการปรึกษาคุณหมอเฉพาะทาง สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะคะ
หมอโก้นะคะ มีอาการใดๆบ้างนะคะ ที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมีเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่า
มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่มีอาการผิดปกติบ่งชี้นะครับทำให้ไม่ทราบว่าผู้ป่วยเนี่ยเอ่อไม่ทราบว่าเราเป็นมะเร็งนะครับแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะมีอาการแต่ว่ามันก็จะดูคล้ายๆกับโรคอื่นนะครับอ่าผมยกตัวอย่างอาการของมะเร็งนะครับหนึ่งก็คือ
อืม
ท้องเสียท้องผูกนะครับหรือรู้สึกอืดแน่นท้องนะครับเพราะว่าเอ่อตัวมะเร็งเนี่ยมันถ้าเกิดมันโตโตได้ที่มันไปอยู่ที่ส่วนปลายของลำไส้ใหญ่เนี่ยเอ่อเป็นตอนนั้นเนี่ยอุจจาระมันเริ่มจะฟอร์มเป็นก้อนแล้วก็มันก็อุดคนก็อึออกมานะฮะแต่ถ้ามันมีก้อนไปขวางอยู่ เนี่ยมีมี
อืม
ก้อนมะเร็งไปขวางทางออกของอุจจาระอยู่เนี่ยก็จะทำให้อุจจาระออกยากขึ้น คนคนไข้ก็จะถ่ายลำบากนะครับบางทีอุจจาระก็มีลำเล็กลงเอ่อห้าวันเจ็ดวันไม่ถ่ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมหรือว่าเอ่ออาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าเอ่อพออุจจาระมันกองอยู่ในลำไส้เยอะๆมากๆเนี่ยมันก็เกิดอาการที่เรียกว่าท้องอืดแน่นท้องเหมือนอยากถ่ายแต่มันไม่ถ่ายอะไรอย่าง
อืม อืม
เป็นต้น
อืม
อีกอันนึงก็คือเนื่องจากมะเร็งเนี่ยหน้าตามันมันผิดปกตินะครับมันมันองค์ประกอบของลักษณะเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะไม่เหมือนผนังลำไส้ทั่วไปที่มันจะมีเยื่อเมือกมาคลุมมาปกคลุมเวลาอุจจาระผ่านมันก็จะไม่เกิดบาดแผลไม่เกิดอะไรก็มะเร็งมันจะเป็นเนื้อสดๆเลยแล้วก็ไปโดนนิดหน่อยมันก็เป็นแผลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือพอถ่ายอุจจาระก็จะมีเลือดออกมาครับโดยลักษณะเลือดเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เป็นเลือดสดๆเลยนะครับหรือเป็นเลือดสีสีดำคล้ำก็ได้ว่าอย่างนั้นครับซึ่งมักจะติดออกมากับอุจจาระนะครับถ้าเกิดว่า มะเร็งเนี่ยอยู่อยู่แบบส่วนปลายของลำไส้และแต่ถ้าเกิดมะเร็งอยู่ตรงจุด ส่วนต้นของลำไส้ใหญ่เนี่ยบางทีก็อาจจะถ่ายเป็นเลือดสดๆออกมาเลยก็ได้ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาการไม่สบายท้องปวดแสบท้องร้อนท้องรู้สึกอาหารไม่ย่อยหรือปวดเกร็งท้องพวกเนี้ยบางครั้งอาการอาจจะเหมือนกับโรคอื่นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นท้องเสียไปกินอาหาร
โอเค
ที่ไม่สะอาดมาเนี่ยติดเชื้อก็ก็มีอาการลักษณะนี้ได้แต่แต่จุดสังเกตคือ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยอาการจะไม่หายไปนะครับสังเกตว่าถ้าเราเราท้องเสียเนี่ยไปร้านขายยาซื้อยามากินไปหาหมอได้ยาสักชุดส่วนใหญ่จะหายนะครับห้าวันสามวันหายแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิด
อืม
ไม่หายสักทีดูเหมือนจะหายแล้วอาทิตย์หน้าเป็นอีกไอ้อีกสองอาทิตย์เป็นท้องเสียทุกเดือนเลยเหมือนประจำเดือนนะเดือนนึงท้องเสียทีท้องเสียทีท้องเสียทีมันไม่หายรู้สึกมันเป็นกิจวัตรนะไป หมอจำหน้าได้นะมากี่ทีก็ท้องเสียนะอัน
อืม
อันนี้น่ากลัวนะครับว่ายิ่งอายุเยอะๆก็ควรจะต้องตรวจนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการอักเสบจากเชื้อโรคเนี่ยเชื้อโรคมันมาแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วแต่มะเร็งมันไม่อยู่มันอยู่ไม่หายนะครับเราเราไม่ไม่ตัดมันออกมามันก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับคนไข้ก็ท้องเสียไม่หายนะฮะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือน้ำหนักตัวลดนะครับกลุ่มพวกนี้เป็นโรคเรื้อรังเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยจะเริ่มมีปัญหาเรื่องขาดสารอาหารนะครับมะเร็งก็แย่งอาหารเราก็ก็จะมีน้ำหนักตัวลดผิดปกตินะครับสังเกตง่ายมากเลย กางเกงแต่ก่อนใส่ สามแปดอย่างเงี้ยตอนนี้เหลือสามสี่อะไรครับมาอีกอีกสองเดือนเหลือสามสามนะเอวลดลงเรื่อยๆเลย กางเกงหลวมว่างั้นนะฮะก็แสดงว่าเอ๊ะมีปัญหาแหละ ที่เหลือก็เป็นอาการทั่วๆไปนะมีอ่อนเพลียไม่มีแรงอะไรหรือบางบางบางรายนะตรวจสุขภาพก็เจอว่ามีภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนะครับก็ก็คือเรียกว่าตัวมะเร็งเนี่ยมันทำให้มีเลือดออกเรื่อยๆพอเสียเลือดนานๆหลายๆปีเข้าก็มีภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กครับ
อาการมะเร็งลำไส้ใหญ่ ไม่มีอาการ ท้องเสีย ท้องผูก อืดแน่นท้อง ถ่ายลำบาก ถ่ายลำเล็กลง ถ่ายมีเลือดปน ไม่สบายท้อง ปวดแสบ ปวดเกร็งท้อง น้ำหนักลดผิดปกติ อ่อนเพลีย ไม่มีแรง โลหิตจาง ขาดธาตุเหล็ก
ค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์โก้อีกรอบหนึ่งนะคะนายมีคำถามใดๆเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารทั้งระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดท้องนะคะ ท้องผูก ท้องเสียนะคะ หรือว่าคุณหมอระบบทางเดินอาหารจะเป็นคุณหมอตับด้วยนะคะ ท่านใดมีคำถามในลักษณะนี้ค่ะ สามารถฝากคำถามไว้ใต้วิดีโอนะคะ แล้วก็หมอจะขออนุญาตเชิญอาจารย์โก้มาเล่าให้ฟังในวิดีโอต่อๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ